สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับ วันนี้พามาชม Nissan Almera นะครับ อันนี้โฉม 2020 นะครับ คันนี้แต่งเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ รุ่น Lumga นะครับ Lumga ด้านหน้านะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ แบบนี้เลยครอบเต็มนะครับ ลองดูด้านหน้าของเรานี่แบบแปลงโฉมนะครับ เหมือนคนละคันเลยกับก่อนแต่งนะครับ สีตามรถนะครับ ตัดด้วยดำเงา
ฝากก่อนได้ ฝากก่อนไม่ได้ ถ้ามันมามันจะไปนั่งอยู่
ครับ ด้านข้างนะครับ ตัดดำเงาเหมือนกันนะครับ งานตอนนี้ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ใช้จุดยึดเดิมนะครับผม ครับด้านหลังนะครับ สีตามรถตัดดำเงานะครับ ด้านล่างเป็นแกไฟนะครับ ชุดนี้รอบคันนะครับ พิเศษนะครับ ถ้าสั่งซื้อรอบคัน สเกิร์ตรอบคัน แถมฟรีสปอยเลอร์แนบ1ชิ้นนะครับ แบบนี้สีดำเงานะครับผม ครับใส่แล้วท้ายดูเชิดๆขึ้นนะครับ นี่ครับปาดเปรียวมากขึ้น ครับชุดรอบคันนะครับ Nissan Almera รุ่น Lumga สนใจทักมาร้าน BR Skirt เลยนะครับ จัดให้แบบนี้เลย โอเคครับ ฝากกันไว้เท่านี้ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ